สวัสดีคุณผู้ชมครับผมและต้อนรับเข้าสู่ช่องMeowWaanครับ วันนี้เรามาอยู่กับห้าอันดับของตัวละครที่ไม่ควรเปิดมาใช้ใน Starrail แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาด้อยค่าตัวละครแต่อย่างใดนะครับ ด้วยความที่ Starrail เนี่ยเป็นเกมกาชา เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะต้องมีการอัพ meta ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวละครแต่ละตัวล้วนเก่งทุกตัวครับ มีช่วงเวลาที่พวกเขาเก่งอยู่ และเวลาผ่านไปเขาก็จะ drop ลงไปเรื่อยๆ ตามกาลเวลาครับ เพราะฉะนั้นนี่จะเป็นการวิเคราะห์ใน gameplay ของยุคสมัยนี้นะครับ หวังว่าจะไม่มีดราม่าในคลิปนี้กันนะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมและที่ผมถามเพื่อนๆมานะครับสำหรับใครที่เป็น main ของตัวละครที่ผมกล่าวถึงไปแล้วไม่พอใจ ผมต้องขออภัยไปด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยMeowWaanขอแนะนำพ่อมด Clever Play ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพลย์เกม ดอท คอม เติม Honkai Star Rail วันนี้ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ก็เติมได้แล้ว ส่วนลดจัดเต็ม โปรโมชั่นรับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และที่สำคัญ อย่าลืมใส่โค้ดMeowWaanตอนชำระเงินจะได้ส่วนลดเพิ่มอีกด้วยนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Play อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ เอาล่ะอันดับ ห้า ของเราในวันนี้นะครับ ขอมอบให้แก่น้องหมาเงินหรือน้องซิลเวอร์บูฟครับ เป็นตัวละครสายลบล้างธาตุควอนตัมนะครับ ตัวละคร support เป็นตัวแรกๆของเกมนี้เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งหลายๆคนก็อยากได้น้องคนนี้อยู่เหมือนกัน ด้วยความที่น้องเป็นตัวตึงของโมโนควอนตัม ซึ่ง meta ควอนตัมเนี่ยเป็น meta แรกๆของเกมนี้ครับ เพราะว่ามีเซเล่เข้ามาเป็นตัว damage ตัวแรกนั่นเอง จุดเด่นของตัวละครนี้จะอยู่ที่การแปะจุดอ่อนของศัตรูครับและยังช่วยในการลด defense ของศัตรูได้อย่างมหาศาลอีกด้วยครับ และมีการ debuff ศัตรูที่เยอะมากๆ ถึงแม้จะเป็น debuff เล็กๆน้อยๆ แต่สามารถเอาไป combo กับตัวละครที่พึ่งพา debuff ได้อย่างด็อกเตอร์เรโชหรือตัวอย่าง acheron ได้ค่อนข้างดีครับ เป็นตัวละครในยุคแรกที่ค่อนข้างดีพอสมควรในยุคนั้นครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปมาถึงยุคสมัยนี้ ตัวละคร ดี พี เอส เริ่มมีมากขึ้น ทำให้การแปะจุดอ่อนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่ายังไงคุณมีตัวละคร ดี พี เอส หลายธาตุอยู่แล้ว คุณก็สามารถเลือกใช้ตัวละคร ดี พี เอส ที่ตรงกับจุดอ่อนของด่านนั้นๆได้ครับ รวมไปถึงตัวละครบางตัวโจมตีโดยไม่สนใจจุดอ่อนของมอน หรือสามารถแปะจุดอ่อนได้ด้วยตัวเองอย่างตัวของพี่บุญฮิวหรือน้องหิ่งห้อย การแปะจุดอ่อนก็เลยอาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่แล้ว และอีกข้อเสียหนึ่งคือการแปะจุดอ่อนเนี่ยสุ่มนะครับ จะสุ่มธาตุในตัวละครทีมของคุณ ซึ่งจะมีโอกาสแปะติดธาตุที่คุณต้องการหรือเปล่า อันนี้ต้องใช้ดวงอีกนะครับ ในส่วนของเรื่องการลด defense ศัตรู ซึ่งลดได้เป็นเป้าหมายเดี่ยวแทนที่จะเป็นเป้าหมายหมู่ เหมือนกับน้องเปล่าทำให้บางด่านที่ต้องเจอกับมอนหมู่เยอะๆ อาจจะใส่น้องเปล่าดีกว่าซิลวูฟด้วยซ้ำไปครับ โดยหลักๆข้อดีก็จะเหลือในเรื่องของการแปะ debuff ที่ค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ก็จะมีตัวละครในอนาคตอย่างพี่ jiaoqiu ที่ช่วยในการแปะ debuff ได้อย่างมหาศาลมาทดแทนได้อยู่ดี ด้วยเหตุผลที่กล่าวมานี้จึงเป็นอันดับ ห้า ของเราในวันนี้ครับ งั้นต่อไปมาดูอันดับที่ สี่ ของเรานะครับ อันดับที่ สี่ ผมขอมอบให้กับอัศวินแห่งความงามพี่อาเจนตี้ของเราครับ และตอนนี้ตู้ของพี่แกก็ rerun อยู่ด้วยนะครับ ตัวละครผาดปัญญาธาตุกายภาพ ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการโจมตีเป็นหมู่ และ ultimate ของพี่แกก็แรงมากๆในการโจมตีเป็นหมู่ครับ ซึ่ง mechanic ของตัวละครเนี่ยจะเน้นเป็นในเรื่องของการใช้ ultimate โจมตีเป็นหมู่ใส่ศัตรู และมีในส่วนของ trait และพรสวรรค์ช่วยในการฟื้นฟูพลังงานได้เล็กน้อยครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างว้าวใน patch แรกๆนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครโจมตีหมู่แรกๆที่เข้ามาเลย ซึ่งในสมัยนั้นตัวละครโจมตีหมู่มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ในยุคสมัยนี้แน่นอนครับว่าตัวเลือกมันมีมากขึ้นแล้วเนาะ สาเหตุของตัวละครนี้ที่ติดอันดับตัวละครที่ไม่น่าเปิดมาใช้แล้วนะครับ อย่างแรกเลยครับคือเปอร์เซ็นต์ damage ของตัวละครนี้อาจจะน้อยแล้วเมื่อเทียบกับตัวละคร patch ปัจจุบันนะครับ เป็นที่แน่นอนเลยครับว่าตัวละคร ดี พี เอส ยุคแรกๆ ก็จะสู้ตัวละครยุคหลังๆ ไม่ได้เป็นปกตินะครับ และด้วยความที่พี่แกไม่มี mechanic อย่างอื่นเลยนอกจากโจมตีหมู่ตรงๆนะครับ จึงทำให้ไม่สามารถพลิกแพลงการเล่นอะไรได้เลยนะครับ และอีกข้อเสียหลักๆ เลยคือ ultimate ของพี่แกใช้พลังงานที่เยอะมากๆครับ ใช้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยทีเดียว ซึ่งคุณสามารถใช้ ultimate ที่พลังงาน เก้าสิบ ได้นะครับ แต่จะเบามากๆเลย ในส่วนของ skill แทบไม่ต้องพูดถึงครับ damage ของ skill เป็น damage หมู่ก็จริง แต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆ เป็นตัวละครที่อาจจะเอาไปใช้แก้ขัดใน Pure Fiction ได้แต่ เอ็ม โอ ซี เนี่ยไม่แนะนำสักเท่าไหร่เลยนะครับ ด้วยความที่เป็นตัว damage ที่เปอร์เซ็นต์ damage ตกยุคไปแล้ว แต่ยังพอเล่นได้อยู่บ้างใน Pure Fiction จึงได้มาติดอันดับที่ สี่ ของเราในวันนี้นะครับ และอันดับที่ สาม ของเราในวันนี้ผมขอมอบให้กับพี่เบลดครับ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆเลย แต่ต้องเสียใจที่มาติดอันดับของเราในวันนี้ครับ ตัวละครธาตุลมผ่าทำลายล้าง ที่มีจุดเด่นในเรื่องของความเท่ และความถึกทนเป็นเอกลักษณ์ ส่วนในเรื่องการทำ damage นั้นก็ยังพอไปวัดไปวากับเขาได้บ้าง เป็นตัว damage ตัวเดียวในเกมนี้เลยครับที่ใช้ scaling เป็น เอช พี เพราะฉะนั้นแล้วยิ่ง เอช พี ของพี่แกมีมากเท่าไหร่ พี่แกก็จะได้เปอร์เซ็นต์ damage มากขึ้นเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละคร ดี พี เอส ที่ถึกที่สุดในเกมนี้แล้วก็ว่าได้ครับ เลือดเกือบหมื่นได้เลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้พี่แกจะใช้ เอช พี ค่อนข้างมากในการใช้ skill นะครับ แต่ก็สามารถฟื้นฟู เอช พี ได้จากพรสวรรค์และ ultimate ของพี่แกอีกด้วย ซึ่งจุดเด่นของพี่แกจริงๆอยู่ที่พรสวรรค์เลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งถ้าหากว่าเขาถูกโจมตีหรือมีการใช้งาน เอช พี เขาจะได้รับ stack ของพรสวรรค์ และเมื่อ stack ของพรสวรรค์ครบจะฟื้นฟู เอช พี ให้กับเขา และทำ damage ที่รุนแรงใส่ศัตรูเป็นหมู่ครับ บอกได้เลยครับว่าเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆ และใช้แบก ไอ ดี มาเนิ่นนานเลยครับ สาเหตุที่พี่แกมาติดอันดับ สาม ได้ก็เพราะว่า damage เมื่อเทียบกับตัวละครที่ออกมาใหม่ในช่วงนี้แหละครับ ด้วยความที่พี่แกใช้ เอช พี เป็น scaling เพราะฉะนั้นแล้วเปอร์เซ็นต์ของพี่แกมันก็จะน้อย เมื่อเทียบกับตัวละครที่เป็น เอ ที เค นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพี่แกมีเปอร์เซ็นต์ base damage ที่น้อย แต่ว่าตัวเองสามารถ buff damage ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ damage พอไปวัดไปวาอยู่ได้บ้างครับ แต่ว่าถ้าหากเทียบกับ base damage ของตัวละครในยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะห่างชั้นกันอยู่พอสมควรเลยครับ ในขณะที่มอนปัจจุบันเนี่ยเลือดจะเป็นล้านอยู่แล้วครับ ซึ่งพี่แกเนี่ยตี damage อยู่ที่ประมาณหมื่นถึงสองหมื่นเท่านั้นเอง ต่อให้มีตัวละครช่วย buff damage damage ก็จะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นถึงสี่หมื่น ครับ ถ้าหากคุณเล่นโดยที่ไม่มีตัวละคร buff damage คอยช่วยเนี่ย ชาติไหนกว่าจะตีตายล่ะใช่ไหมครับ น่าจะเป็นข้อเสียข้อเดียวเลยครับ ที่ตัวละครนี้มีอยู่คือ damage เปอร์เซ็นต์มันน้อยไปเท่านั้นเอง แต่โดยรวมแล้วทุกอย่างดีหมดครับ เป็นตัว damage ที่ถึกมากๆ และใช้ skill point น้อยด้วย เน้นการโจมตีปกติและโจมตีหมู่ก็ได้โจมตีเดี่ยวก็ดี ยังสามารถเอาไปช่วยผ่าน Simulate Universe ได้นะครับ เล่นเป็น path เฟื่องฟูนะ แต่น่าเสียดายที่ผมลองเอาไปลง เอ็ม โอ ซี แล้ว damage ไม่ค่อยพอจริงๆนะครับ ถึงแม้ผมจะเสียใจ แต่ก็คงต้องบอกลาพ่อหนุ่มสุดหล่อเท่คนนี้ แล้วเปลี่ยนไปใช้ตัวละครอื่นดีกว่านะครับ ต่อไปถึงอันดับ สอง ของเราในวันนี้ครับ อันดับ สอง ขอมอบให้กับท่านนายพลจินหยวนของเราครับ ตัวละครที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากในเรื่องของข้อเสียที่ออกมาในช่วงแรกๆนะครับ หนึ่งในผู้กล้าเหนือเมคาที่เป็นตำนานมาถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ได้กลายเป็นนายพลของเมืองเซนโจไปแล้ว ตัวละครผ่านปัญญาธาตุสายฟ้านะครับ ตัวละครใน patch แรกๆที่โดดเด่นในเรื่องของการโจมตีต่อเนื่องครับ ซึ่งสามารถโจมตีต่อเนื่องได้แรงมากๆ และโจมตีเป็นหมู่อีกด้วย ซึ่งออกมาแรกๆเนี่ยบอกได้เลยว่าว้าวพอสมควรเลยครับ mechanic ของท่านนายพลเนี่ยจะเป็นการเก็บ stack ของ Lightning Lord ครับ โดยที่ลำดับ action เนี่ยจะมี turn ของ Lightning Lord เพิ่มเข้ามา โดยการใช้ skill หรือ Ultimate ของท่านนายพลจะเป็นการเก็บ stack ให้กับ Lightning Lord ครับ และเมื่อถึง action ของ Lightning Lord จะทำ damage เท่ากับ stack ที่เก็บสะสมเอาไว้ครับ ซึ่ง damage ตรงนี้ค่อนข้างรุนแรงใช้ได้เลยครับ ดูรวมๆแล้วก็เป็นตัวละคร damage ที่ดีพอสมควรเลยใช่ไหมล่ะ แต่ก็เป็นตัวละครที่เต็มไปด้วยข้อเสียเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งข้อเสียอย่างแรกเลยครับคือ mechanic ของ Lightning Lord นี่แหละ เพราะว่า Lightning Lord เนี่ยจะทำ damage เมื่อถึง turn ใช่ไหมครับ แต่ Lightning Lord เนี่ยมี speed ตั้งต้นที่ช้านะครับ ซึ่งสามารถเพิ่ม speed ได้จากการเก็บ stack ของ Lightning Lord ก็จริง แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายครับ ต่อให้เก็บ stack ได้เต็มแต่ Lightning Lord ก็สามารถโจมตีได้แค่เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง cycle เท่านั้นนะครับ แถมถ้าหากว่าท่านนายพลถูก ซี ซี อย่างถูก stun หรือถูกกักขัง Lightning Lord จะถูก delay action ออกไป และจะไม่ออกการโจมตีนะครับ ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่เรียกได้ว่าทำร้ายตัวเองมากๆเลยครับ นอกจากนี้แล้วท่านนายพลเนี่ย damage skill แทบจะไม่มีเลยเพราะว่าเบามากๆ รวมถึง damage ของ ultimate ด้วยก็ค่อนข้างเบาเช่นเดียวกันครับ นั่นหมายความว่าท่านนายพลเองก็ต้องพึ่งพา damage จาก Lightning Lord อย่างเดียว ด้วยความที่ Lightning Lord เนี่ยสามารถลงมาได้แค่หนึ่ง cycle ต่อ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นเอง และ damage ที่ลงมาเนี่ยยังสุ่มโดนมอนอีกด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากเจอกับบอสที่มีลูกน้องเยอะๆ แล้ว damage ของ Lightning Lord ไปชิ่งโดนลูกน้องทั้งหมดเลย damage ที่ออกมามันก็เลยจะไม่ประทับใจสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง mechanic ของตัวละครเนี่ยออกมาแรกๆค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่เมื่อเทียบกับตัวละครในยุคสมัยนี้ที่มันทั้งง่ายกว่าและรุนแรงกว่าแล้ว เมื่อเทียบกันแล้วอาจจะเป็นตัวละครที่ไม่ควรเปิดมาใช้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าใน patch ที่แล้วก็มี relic ใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการโจมตีต่อเนื่องเพิ่มเข้ามา ก็อาจจะช่วยทำให้ damage เพิ่มขึ้นมาพอสมควรนะครับ อาจจะพอเล่นได้อยู่บ้างในคอนเทนต์ Pure Fiction นะครับ แต่ต้องมีทีม buff damage ที่ค่อนข้างแน่นพอสมควรเลยนะ สุดท้ายนี้คืออันดับหนึ่งเลยครับ เป็นตัวละครไหนมาลุ้นกัน แต่ผมว่าคงไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งครับ จริงๆมันเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันดับหนึ่งขอมอบให้กับตัวละคร limited ตัวแรกของเกมนี้นะครับ นั่นคือน้องเซเล่นั่นเอง ผมเชื่อว่าทุกๆคนที่เล่นเกมนี้มาตั้งแต่เกมเปิดเนี่ย คงจะหลอนหูประโยคสุดคลาสสิกของน้องก็ไม่มากก็น้อยนะครับ กับประโยคสุดเท่ใน ultimate ของน้องนะครับ Disappear in the Sea of the Butterfly Illusion of the Past นะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าตัวผมเองได้ยินมาประมาณ สามร้อย รอบได้แล้วมั้งครับ เรียกได้ว่าหลอนสุดๆไปเลยในช่วงต้นเกมอะนะ โดยน้องเซเล่เนี่ยเป็นตัวละครผ่านล่าสังหารตัวแรกของเกม และเป็นธาตุควอนตัมด้วยนะครับ มีจุดเด่นอย่างมากในเรื่องของการโจมตีเดี่ยวนะครับ ซึ่งน้องแกโจมตีเดี่ยวได้อย่างเดียวนะครับ โจมตีหมู่ไม่ได้เลยเนาะ แต่ก็มีพรสวรรค์ที่น่าสนใจและเป็นจุดเด่นมากๆของเกมนี้เลยครับ นั่นคือเมื่อน้องสังหารศัตรูได้น้องจะได้ Extra Turn ทันทีเลยครับ ซึ่งจะทำให้น้องสามารถโจมตี turn เบิ้ลไปได้เลยนั่นเอง และยังได้ damage เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ซึ่งเหล่าผู้เล่นต่างเรียกสิ่งนี้ว่าการไหลนะครับ และเป็นตัวละครที่มี speed ที่สูงมากๆเลย โดย speed ตั้งต้นของตัวละครที่สูงมากๆ และสามารถ buff speed ของตัวเองขึ้นไปได้อีกนะครับ รวมถึง ultimate ของน้องที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆในช่วงต้นเกม damage ขึ้นไปแตะ สองแสน ได้เลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าช่วงต้นเกมเนี่ย damage สองแสน ถือว่าเยอะมากๆเลยเนาะ ต่อให้มอนที่ถึกที่สุดในเกมก็ยังไม่ถึง สองแสน นะครับในจังหวะนั้นนะเนาะ ซึ่งด้วยความสามารถนี้ทำให้น้องเซเล่สามารถครองอันดับหนึ่งมาจนถึงเกือบครึ่งปีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าทุกๆวันนี้มอนค่อนข้างถึกขึ้นพอสมควรแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเลือดเป็นล้านกันแล้วเนาะ ซึ่งน้องเซเล่เนี่ยต้องอาศัยการสังหารให้ได้ถึงจะได้ Extra Turn นะครับ ซึ่งการสังหาร one shot มอนให้ตายถึงแม้จะเป็นลูกน้องก็ตามค่อนข้างทำได้ยากนะครับ และด้วยความที่เป็นตัวละครเก่านั่นแหละครับ เปอร์เซ็นต์ damage ก็จะน้อยตามลงไปด้วย จึงอาจจำเป็นต้องใช้ตัวละคร buff damage ที่ดีมากๆมาช่วยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะใช้ตัวละคร buff ที่ดีที่สุดยังไง damage ก็อาจจะไม่มากพอแล้วใน patch ปัจจุบันนะครับ อีกอย่างคือการที่เป็นตัวละครล่าสังหารเลยไม่มีการโจมตีที่เป็นการโจมตีหมู่เลยครับทำให้การมาเจอกับด่านที่มีมอนมากกว่า หนึ่ง ตัว ค่อนข้างเล่นได้ยากลำบากครับ และต้องใช้ cycle มากกว่าตัวละครอื่นๆที่เป็นตัวละคร top tier นะครับ ซึ่งถ้าหากเทียบกันแล้วมีตัวละครแจกฟรีดั่งด็อกเตอร์เรโชที่เป็นล่าสังหารเหมือนกัน ซึ่งมีจุดเด่นในเรื่องของการโจมตีเดี่ยวและมี Follow Up Attack ที่แรงมากๆ น้องเซเล่เลยถูกแทนที่โดยจุดยืนนี้ไปโดยปริยายเลยครับ ถึงแม้ผมจะเสียใจแต่ก็ต้องจำใจเก็บตัวละครนี้ไว้ในคลัง และนานๆทีถ้าคิดถึงบ้างก็จะหยิบมาใช้เป็นบางครั้งบางคราวนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า อันดับตัวละครที่ไม่ควรเปิดมาใช้แล้วใน patch ปัจจุบันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเหตุผลหลักๆ ก็เป็นเรื่องของความเก่าของตัวละครที่ทำให้เปอร์เซ็นต์ damage ค่อนข้างน้อยลงไปด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าเกมนี้เป็นเกมกาชาเนาะเขาก็เลยต้องค่อยๆ อัพ meta ขึ้นมาเพื่อให้คุณเปิดตัวละครใหม่ๆ แล้วเอาเงินไปพัฒนาเกมต่อไปนั่นแหละครับ รับชมแล้วเป็นยังไงเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ อาจจะมีคุณผู้ชมท่านใดที่เป็น main ของตัวละครไหนชมและไม่พอใจผมต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เลยต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนและเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
With sun, with time, all the flowers will shine here. The clouds, they will soon clear. If when this rain stops, I'll show you.